กรรณิการ์ ชื่อวิทยาศาสตร์ Natantia arborescens ชื่อวงศ์ Verbenaceae เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง หรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ใบ เป็นใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม ผิวใบสากมือ แผ่นใบมีความหนา ใบเป็นรูปไข่ ปลายใบมีความแหลม โคนใบมีความมน ขอบใบจะมีความเรียบ ลำต้นจะมีเปลือกสีขาว ผิวลำต้นหยาบ มีกิ่งก้านเป็นสี่เหลี่ยม ดอกจะออกดอกเป็นช่อ แยกแขนงบริเวณซอกใบหรือปลายกิ่ง ออกดอกประมาณช่อละ 5-8 ดอก โคนกลีบดอกช่อปลายเป็นสีส้มแดง ปลายแยกออกเป็นกลีบดอกสีขาว กลีบดอกเวียนคล้ายกังหัน ก้านดอกมีใบประดับเล็กๆ ดอกจะมีกลิ่นหอมแรง หลุดร่วงง่าย กลีบเลี้ยงมีสีเขียวอ่อน